กองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ยากไร้จำนวนสองราย ชุมชนสักทองค่ะ
ที่บริเวณชุมชนสักทองเขตเทศบาลนครแม่สอด นางสาวระวีกัญจนัทหริรักษ์ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม นำเจ้าหน้าที่งานพัฒนาชุมชน งานสังคมสงเคราะห์และเจ้าหน้าที่กองสวัสดิการที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านผู้ยากไร้จำนวนสองราย ชุมชนสักทองเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยได้นำข้าวสารไข่ไก่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปน้ำดื่ม จัดเป็นชุดถุงยังชีพ ไปมอบให้กับครัวเรือนผู้ยากไร้ดังกล่าวจำนวนสองราย มีอาชีพหนึ่งราย และเป็นผู้พิการผู้สูงอายุไม่มีอาชีพอีกหนึ่งราย เป็นการเยี่ยมเยือนผู้สูงอายุที่ต้องได้รับการดูแลระยะยาวรวมทั้งเป็นการเยี่ยมเยือนเด็กที่อยู่ในครอบครัวผู้ที่มีรายได้น้อย เพื่อให้กำลังใจให้คำแนะนำการเข้าถึงสิทธิสวัสดิการด้านต่างๆ และเพื่อเป็นการวางแผน การพิจารณาให้ความช่วยเหลือด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิต ซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้น และทางกองสวัสดิการสังคมเทศบาลนครแม่สอด มีภารกิจหลักในการช่วยเหลือป้องกันแก้ไข ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเด็กและเยาวชน สตรีผู้พิการผู้สูงอายุผู้ยากไร้ กลุ่มอาชีพต่างๆ โดยใช้กระบวนการทางสังคม เพื่อตอบสนองความต้องการพื้นฐานของชุมชน ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถพึ่งตนเองได้